เอาเอา เอา หมอนั่นคือมักโชว์แม่แท้วะ ถ้ารู้เหมือนหมามันก็รู้นะว่าแม่จะถ่ายคลิปนะ ถ้ากดติ้งเนี่ยเอาวิ่งแล้ว วิ่งเข้าไปเต้นโชว์แล้ว ถ่ายตั้งแต่เด็กด้วยเนี่ย รู้นะเด็กน้อยสองตัวเนี่ย แสนรู้ของแม่เนี่ย อ้าว แสนรู้ของแม่ แจ็คกะจอดนั่นดื้อเอ้ย แสนรู้แสนรู้แม่ สองแสบตั้งแต่น้อย แต่ตอนนี้ก็ดื้อ แต่ตอนนี้ก็น่ารักเด้ลูกถ่ายแม่นี่ ฮะถ่ายแม่ <laughs> จะเผาขยะดีไหมเนาะ เผาใบไม้ เผาไรหนาวบ่โอ้ย จะบอกว่า ปีนี้ในรอบ ตั้งแต่เราบันทึกก็8 ปีแล้วเนาะ ปีที่8 8 ปี มีหิมะตก มีหิมะตกในเดือนหิมะแรกตกในเดือนตุลาทุกๆปีนะ รัฐฉันนะ รัฐอิลลินอยส์นะ แต่ก่อนหน้านั้นแฟนก็บอกมันก็ตกทุกปีแหละตุลาว่าสั่นแต่สำหรับฉันที่ฉันมาอยู่เนาะฉันก็บันทึกไว้ตลอดนะ7-8 ปีฉันบันทึกไว้ตลอดตกตลอด ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยขาบเส้นพี่น้อง5 ทุ่มกว่าๆเกือบแบบโอ้คงไม่ได้บันทึกแล้วล่ะปีนี้มันแปลกว่าสั่นมาปีนี้เงียบปิดเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่วันที่31ฉันก็รอดูจนถึงเที่ยงคืนเนาะ แล้วฉันได้ลงบันทึกสมุดไว้ สรุปแล้วไม่มีหิมะปีนี้ หิมะแรกของปีไม่มีในเดือนตุลาเออ ตุลาตุลา เอออ่ะหัน รอเรือรอริ่งไปหมดเลยล่ะเออดูไอ้ ข้าวเขมิ้นไหล <laughs> มามามานี่ลูกมา มานี่ลูกจ๋ามา ไอ้หนูให้น้องออกไปวิ่งเล่น เออให้น้องไปวิ่งเล่นมานี่ ให้ถ้าน้องอิ่มแล้วน้องก็ไปเร็วๆเดี๋ยวน้องก็มา เร็วๆเร็วๆเร็วๆมันหนาวไม่พอ แต่ว่ามันก็หนาวอยู่นะหนาวสุดๆแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่แบบเป็นน้ำแข็งมันก็เลยแบบ หิมะไม่ตกปีนี้นะโอ้เนาะ จบกัน แฟนบอกว่ามันแปลกแต่ปีกายแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ปีกายแล้วว่าจะไม่ตกแต่มันก็ตกแบบคาบเส้นแต่ปีนี้เงียบจุดเลยพี่น้อง เออ แต่ก็ดีแล้วอย่าเพิ่งตกมาเลย นี่ขนาดออกมาแค่นี้ก็มือแข็งแล้วพี่น้อง แต่อากาศอะนะ แบบมันยังไม่แบบ น้ำตอนเช้าที่น้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง เป็นแบบน้ำแข็งเปราะบางน่ะนะ เออ ทุกปีนะออกมานะ โอ้ แข็งโคโลเลยเด้ ทุกปีออกมาแข็งโคโลเลยเด้ ปีนี้นะบ่แบบเปราะบางแบบทุบกระแตกนะ น้ำแข็งอยู่ เปราะจั่งซี้นะ เออ แปลกว่ะ ได้บันทึกแล้ว ไม่มีหิมะนะจ๊ะ ปีนี้ เออ อย่าเฟิ่มมีเถาะ มันก็มีอยู่สองอย่าง ถ้ามีซ้ามันก็สิตกหนัก มีลางเทื่อมันก็บ่ตกจั่งซี้เนาะ พี่น้องก็ท่าเบิ่งกัน อย่าไปตกหลากหลาแบบเยอะๆ เด้อ ฉันรับบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันตกหลายฉันบ่ชอบ <laughs> หนาวหลายก็ออกบ้านลำบากพี่น้อง มันทำอะไรไม่ได้ อ้วน หน้าหนาวเลยฉันกินตลอดเวลา คนก็ไปเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านบ่ได้นะพี่น้อง ก็บ่ค่อยชอบ ฉันบ่ได้ย่างแล้ว เดินก็เดินไม่ไกลขนาดนั้น มือแข็งตายห่า เดินป่าไม่ได้ ถ้าแข็งขนาดนั้นนะ เดินไปไกลไม่ได้ อย่างมากก็เดินอ้อมๆ แถวหมานี่ ภายใน 1 นาทีเดียวฉันหนาวแข็งตายแล้ว มือฉันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเดินไปตรงนั้น ใจน่ะอยากจะเดินนี่ได้พี่น้อง ย่านแข็งตาย ก็เดินได้แค่นี้ พาหมามาแค่นี้ อีกอย่างหิมะมันก็ท่วมรองเท้าบูทด้วย มันไปไม่ถึงหรอกในป่านู่น ก็มาเว้าแจ้งบันทึกรายการหิมะแรกไม่ตกตุลาซื่อๆ เด้อ ก็พูดคุยทักทายธรรมดาแหละพี่น้องเนาะ เออ พูดนะ ใบไม้ก็ร่วง เมื่อวานนี้กวาดทั้งวัน มาด้านหน้าแล้วก็ไปด้านนู้น ไปด้านหน้าแล้วก็มาหลังบ้านเนี่ย กวาดใส่ต้นไม้ ว่าจะเผาก็คงแบบ เผาหรอกมั้ง ควันมันเยอะ บ่เผาดอก ต้องรอเผาตอนที่มีขยะในบ้าน หมายความว่าพวกทิชชงทิชชู่นะ เราจะเอามาเผาพวกกล่องอะไรเงี้ย แต่วันนี้ไม่น่าจะเผา แต่ถ้าเผาน่ะดีเด้อเนี่ย เพราะว่าไอ้ลมมันบ่แรง มันบ่มีลมตอนเช้า มันก็เผาได้ แต่บ่ายๆ ไม่เสี่ยง เพราะว่านี่ ลมมันนี่ แต่ว่ามื้อนี้เขาบอกว่าฝนตกอยู่เด้ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2025 หรือ พ.ศ. 2568 ของไทยเรา ตาฮักเนาะ ขาวๆ อยู่ใต้ต้นไม้น่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งัวหนาวบ่น้อ วัวเอ้ยวัว วัวหนาวไหม พี่แจ็คถามว่าวัวหนาวไหมครับ แจ็คหมู วัวหนาวไหม เนาะ วัวหนาวไหมวัว วันนี้วันเสาร์ เมื่อคืนฝันว่า เมื่อคืนวันฮาโลวีนเนาะ ฝันว่า เราก็จัดงานให้ศพแมวอยู่หน้าบ้านเลยนะ พวกสัตว์ที่นี่ แต่ว่าเราฝันว่า มีคนมาเคาะประตู ฝันนะ ฝันว่าผู้หญิงมาเคาะประตู แล้วแฟนก็ยิงปืนใส่ว่าซั่น ฝันนะ ในความฝัน แล้วมาขู่จะอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันในความฝันฉันก็ตื่นขึ้นมา แต่ว่าเหมือนจะน่าสงสาร ฉันก็เลยไปควักเงินมาให้เขาว่างั้นน่ะนะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาร้าย แต่ทีนี้เขาร้องห่มร้องไห้ ไล่ยังไงก็ไม่ไปอย่างเงี้ย พวกฉันก็เลยไปเอาเงิน เขาบอกว่า ฉันไม่เอาบาทนะ ฉันจะเอาแบบเงินจำนวนใหญ่เลย เงินที่เป็นแบงค์น่ะ เดี๋ยวจะแก้เคล็ด เดี๋ยวจะเอาเงินไปวางไว้หน้าบ้าน เผื่อจะได้เงินเข้าบ้าน